มาถึงห้างแล้วนะคะ ห้างอีเกียยาค่ะโอ้โหบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะคะ เคยมาเมื่อ4 ปีที่แล้วนะคะ <laughs> มากับแฟนนานมากแล้ว ต้องอ้อมไปเข้าอีกทางหนึ่งนะคะ มาถึงห้างแล้วค่ะกำลัง เดิน ผ่าสายฝนไปนะคะ ฝ่าสายฝนกับพี่ๆ2 คนนะคะ เดี๋ยวพี่ๆจะตามมาอีกคันหนึ่งนะคะมาอีก4 คน มาคนละคันนะคะ ห้างใหญ่มากเลยนะคะ ห้างใหญ่มากอีเกียยาสวีเดนนะคะ เอลโฮมใช่ไหมพี่ชื่ออะไรนะเอ
เอฟ
ลโฮมโอ้ เอลโฮม สำเนียงเขายากมากเลยนะคะ
เราโอ่งกัน
เข้าทางไหน โอเค ตามป้าๆไปค่ะตามพี่ๆไปค่ะ มาเที่ยวห้างกันนะคะช้อปปิ้งกันค่ะ พี่เอาที่ปิดปากไหม
เอาหรอกที่จะรำคาญ ปิดกันในโรงงานก็จะรำคาญอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราเข้าห้างไปซื้อของกันนะคะ
รำคาญ
ไปซื้อของในเกียร์อย่ากันค่ะ
ต้องเสียต้องอะไร แต่พอใช้แล้วก็ชินละ หูก็เริ่มชินละ
อุ่นแล้วเข้ามาข้างในก็อุ่นแล้วเนาะ
เขาถึงก่อนแล้วล่ะ
เขาถึงก่อนเหรอ
คิดว่านะถึงแล้ว
พี่เข้าห้องน้ำกันก่อนไหม
เข้า
ไป
อันนี้ผู้ชาย
ฝั่งนู้นผู้หญิง
นี่ไงผู้หญิงไม่ผู้ชาย มันรวมกันหมด
ตรงนี้ได้ไม่ดูฝั่งนู้นนะไม่ได้หรอ พี่ทางนู้นเยอะไงห้องน้ำครอบครัวได้ป่ะ อ๋อโอเค
ผู้หญิงไปหมดเลย เงิน
แป๊บดูอะไร
ติดข้างฝาจะร้อยติดข้างฝาแล้ววางขวดกาแฟหิ้ง
อะไรนะ อ๋อ
วางขวดกาแฟวางอะไรกัน
อันนี้มันเป็นห้องอุ้ยทำไมมีซุ้มไก่ซุ้มอะไรบ้านเราอ่ะ
ห้องเด็ก
ไหนโคมไฟเนี่ย สวยอ่ะ สวยแบบโบราณแบบวินเทจ อีเกียยา
เอ๊ะขนาดนี้ ตั้งเป็นพันอ่ะ
อุ้ยสวยว่ะพี่
แต่มันแพง
หวายไง
เออต่อไปนะมิวสิก
เดมิสิกโรแมนติกไง
แต่
สวยมากเลยค่ะเขาจัดห้องค่ะ ห้องทำงานนะคะ อ๋อ นางแบบให้เราสวยมากเลย ป้าเราวันนี้ค่ะ สวยมากเลยค่ะ
ก็นานแล้วไม่ได้มาปีที่แล้วเราไม่ได้มาเนาะ
โอ้ยหนูหลายปีมากนะพี่4 ปีนู่นนะ
เรามาไม่ได้มาแต่ปีที่แล้ว แต่ปีก่อนนู้นก็มากินอะไรนะ
เอาไปก่อนที่ลูกพี่
อยู่เป็ดอาหารอยู่เป็ดในโชว์
อันนั้นน่าจะของเส้น
โอ้ยนั่นชั้นขาวเด่นนั่นน่ะ
เออ300
ห้องเด็กไม่ใช่เหรอ
เด็กโตเด็กอะไรก็ใช้ได้หมดแหละแล้วแต่เราสถานที่เรา
กระเป๋าโชว์อะเหรอ
แม่ก็ดูราคาสิ
ก็แค่2,000
แค่เหรอ
เออ
พี่หามือสองก็ได้สวยๆเยอะแยะ
มันไม่ค่อยได้ไปอ่ะ
ไม่เราดูในเว็บไซต์ที่เขาปล่อยไง
นี่ก็สวย
หมายถึงกระเป๋าที่พี่ไม่ใช้อะเหรอ ที่ตู้โชว์กระเป๋าอะเหรอ
เป๋า ก็ใส่
ถ้ามีพื้นที่เนี่ยสบายเลยเนาะ
ในห้องนอน เยอะแยะที่ บ้านฉัน
มันเห็นฉันเห็นไปเอาใกล้ๆอ่ะ
ฮะ
ฉันจะซื้อรูปในตู้นะ
เนอะ
พี่ชอบสีขาวเหรอ
ฉันจะไปตั้งตรงข้างโต๊ะกินข้าวของเขา
อ๋อ
นึกว่าพี่ไปอยู่ข้างล่างคนเดียวมีพื้นที่ส่วนตัว
มีพื้นที่ส่วนตัวแป๊กก็กว้าง
นั่นแหละก็เอาลงไปข้างล่าง ให้พี่สาวเราหน่อยค่ะสวยงามมากโอ้โหสวยมากเลย
แม่ครัวคนนี้
วันนี้
ยันนี้น้องแกงอะไร
แกงอะไร
โอ้ป้าป้ากันนั่น ไปโกฟาร์ม โอ้ยจัดห้องนอนสวยมากเลยนะคะ
ไอ้แฟนนอนไหม
นอนนะสวยอ่ะแต่สูงอ่ะโต๊ะสูงจังเลยเตียง
มันมีขาเราเลือกขาได้
โอเค
เลือกขาแล้วก็จะมีตัวเนี้ย แล้วแต่เราจะเลือกเอาแบบไหน
โอเค อย่าเอาเกิบขึ้นไปค่ะอย่าเอาเกิบขึ้นไปนะคะขอบคุณค่ะโอ้โหนางแบบของเรานะคะ
ตาติดมองลืมตาหน่อย
หลับไง
ไปต่อลูก
ลืมตาหน่อย
โอ้โหสีขาวมาเลยแถวนี้
มันแน่นหนาดีนะเว้ยเนี่ย1,700น่ะ
เออแปลกพี่ที่วางรองเท้าใช่ไหมน่ะ
เวลาเรายืนเนี่ย
ใส่รองเท้า
ทำไมเขาแขวนข้างฝาล่ะ <laughs> ทำไมเขานั่นเขาเอาไว้แขวนเฉยๆเขาไม่ได้ทิ้งให้เราเหยียบรับน้ำหนักที่ไม่ไหวหรอก <laughs> โอ้ยเสารักพี่สาว
เกี่ยวไม่เกี่ยว
เขาแขวน เอาไหมล่ะ <laughs> ได้สองกระถาง ตัวนี้ได้4 5
ตัวขาวพอดี อันนี้กับอันนี้เท่ากันแต่อันนี้สวยกว่า
สีขาวมีสิน
ใส่ต้นไม้เหรอคะต้นไม้ นี่ถางต้นไม้ อันนี้ตั้งโคมเทียน
รุ่นนี้ตั้งได้หลายต้นเลย
500
รถหนูอยู่ไหนวะเนี่ย หยอทอดูดัน
ห้องย้ายข้างล่าง
ลูกสาวเรียบร้อยนะ
ลูกสาว
มาปีนไม่ถึง
ร้อนแล้วเนี่ย เอาพี่เขาไปไหนแล้วอ่ะพี่สาวอ่ะ สาวรักอยู่ไหนเนาะ พี่ลูกกี้ไหนพี่สาวอ่ะ อะไรพี่ มีที่รองนี่เนี่ยเอามาให้หนูลองหน่อยสิว่ารองก้นได้ไหม เหมาะสมไหม
เอาไปใส่อะไร
หนูไปบ้านสารพัดนึก เหมาะด้วยโอ้สีมันไม่เหมาะสมว่ะ
ไม่ได้ นู่นไปซื้อถาดที่เอ็กต้าน่ะ
โอเคถ้า
สีเนี้ยแต่เป็นพลาสติก
โอเค
อะไรลอง เหลือแบบที่เปิดลองหน่อย
เอาไปคุมเพื่อนเดี๋ยวไว้ให้ คนที่เขามันจะนอน ทำเพื่อนเดี๋ยวฉันฟังดู ก็นี่ไง
ที่คุมโซฟา อะไรไม่เอา โอ้ยนี่วันเยอะแยะ เอาข้างๆ ขนาดเลยไม่มีลิงก่อน
หาใครไม่หาหาคนไม่เข้ากล้อง
เดี๋ยวกลับไปกินลิงก่อนที่บ้าน มากี่เที่ยวอ่ะ
นี่เอาน้ำลิงก่อน
พรุ่งนี้มาอีกนะ พรุ่งนี้ไม่มีลิงหมอนต้องมีลิงหมอน เอาโมโหฉันก็ฟังไม่ถนัด ฉันก็ฟังเป็นว่าเดี๋ยวรอบหน้าถ้าเก็บของเดี๋ยวเขาจะกวาดตู้เย็น
แล้วคนเวียดนามเนี่ย
ลิงมันขวดนึงก็ทิ้งถึงฉันเลยอ่ะ บอก
จะไปเอา จะไปเอาไอ้ที่สามเหลี่ยมน่ะ
ตอนกลาง
ที่เราจะเอากันไหนลัง ไม่มีก็เอา
ตัวนี้ก็ไม่มีสี่เหลี่ยมก็ไม่มี
สี่เหลี่ยมมี
ที่วิ่งไปอ่ะ
เออ
หมด
หมดเหรอไอ้ 150 150อะนะ
หนู ร้อยจิกแน่หนูถ่ายรูปให้ดูพี่ดูด้วยว่ามันจะใช่อ่ะดูรหัสใช่อยู่พื้นโล่งหมดเลย วิ่งไปสองรอบนะ ถ้ามึงไม่แน่ใจวิ่งไปอีกไปถ่ายรูปมามันใช่เปล่าให้พี่ลักกี้เฝ้ารถได้
จะวิ่งไปกับ ไอ้รามหันมาเจ๊สาวก็คนเดียวอีก
เราต้องกระแมพี่กระแมบุรีรัมย์ต้องพึ่งเขา
อ้าวก็มันไม่บอกเนี่ยจะได้เอาเบียร์
ลูกไม่อิ่มเลย ลูกไม่อิ่ม
โอ้โหไม่ค่อยหมดเยอะกันเลยนะคะ สองเด้นี่หน้าทางนู้น ปิดแป๊ด แป๊ดไปไหนอะน่ะ ยังไม่ใช่นี่เหรอ อ๋อ แด้
สองจะรีบไปไหนอ่ะ
A12 อยู่นี่จะเดินไปไหน เอาพี่เขาไปไหนวะน่ะ แด้มีพาแค่ริ่งได้บทอ่ะ
ใช่กลับมารถเรา
อิ่มเลยเอสองไปไหนไม่รู้
อันนี้ไล่ไปเอนั่น A12 อยู่นู่น
ไม่มองตาไม่มอง
ตาม
เอ็งถ่ายนุ่ยนั่นไปบ้องกับตุ้ยนอแรงแรง
ไม่หาที่จอด
เนี่ยเนาะ โอ้ยหลังจากซื้อของร้านอีเกียอย่าซื้อของเฟอร์นิเจอร์ร้านเฟอร์นิเจอร์เสร็จก็จะมาแวะ ร้านรองเท้านะคะพี่ๆพามาแวะร้านรองเท้านะคะ ไปเบิ้งเกิบนะคะ ไปก่อนนะเดี๋ยวตามเข้าไป
ในบ้านแป๊ดแล้วถ้าเผลอนะ
เสร็จ
แฮกมีแกทิมเบอร์แลนด์ของ พ่อมัน
ได้ยัง
ต้องเอา37
ถามเขาที่ไม่มีเบอร์37หรอ
อยากได้รุ่นนี้ นี่เด้งไป
มันออกชมพูเลยเด้บองนั่นแดงอมชมพู
นี่อะไร
พี่ไทยได้ยัง นี่วิสกอเอากระเฮมหนูคม
แล้วเขาซื้อ
Hej då, tack för idag. Vi see is always bye. Oh, vad blåsigt. Åh. Åh. ลมค่ะ ลมพายุเข้านะคะ จะเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ 4 โมงแล้วนะคะ 4 โมงเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้ มาตั้งแต่ 10 โมงเช้านะคะ Hej då อิเกียยา Hej då อิเกีย โอ้ย
อืดอืดอืด
Hej då อิเกีย bye bye โอ้ย
ทั้งวันเลย สนุก
สนุกค่ะโอ้ยสวยจังเลยพี่กวาง อะไรแอร์เดี๋ยวใช่ไหมแอร์
เนี่ยเอ
แอร์
เอ
เรียกยากภาษาบ้าน
เอ
โอเค
เออสีสวยอ่ะ
โอ้ยเส้นทางกลับบ้านนะคะ ไปตั้งแต่10 โมงกว่าๆนะคะ ตอนนี้มาถึงโอลบสตรมแล้วนะคะ ใกล้จะถึงบ้านเราแล้วนะคะ
มีไฟถ่ายได้
โรงงานวอลโว่ค่ะ
อืมมีไฟถ่ายได้เมื่อกี้ผ่านป่าถ่ายไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นค่ะ
<laughs>
เอาไอ้นี่อะไร
กลับบ้านเราค่ะ
เป็นรักเขา
อีก 40 กิโลเมตรกว่าๆถึงบ้านเราค่ะ
ในบ้านพี่นั่นน่ะ
แถวนี้แหละซ้ายมือแถวเนี้ย
พี่กวาง